คุณเคยไปปราสาทเอโดะหรือไม่ในยามเช้า มันคือสถานที่ท่องเที่ยวที่สง่างาม เต็มไปด้วยสวนหิน ต้นสนโบราณ และความสงบกลางเมืองโตเกียว แต่ในยามค่ำคืน บางคนกลับได้ยินเสียงกรีดร้องจากที่ที่ควรจะว่างเปล่า และมีบางคนบอกว่า พวกเขาเห็นผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ใต้ต้นสนใหญ่ เธอไม่ขยับ ไม่พูด แต่แค่จ้องมอง ยินดีต้อนรับสู่ Beyond-B ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกปีศาจญี่ปุ่นที่ลึกลับ และน่าสะพรึง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวสุดหลอนของปราสาทเอโดะ ปราสาทเอโดะเป็นปราสาทที่สำคัญแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น เพราะเคยใช้เป็นที่พักของรัฐบาลโชกุน โทกุงาวะ เริ่มก่อสร้างในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมาเมื่อโทกุงาวะ อิเอยาสุ ได้ก้าวขึ้นมาเป็นโชกุนคนแรก จากตระกูลโทกุงาวะ ก็ได้ย้ายเข้ามาพักที่ปราสาทแห่งนี้ หลังจากนั้นโชกุนคนต่อๆมา ก็อาศัยอยู่ที่นี่มาตลอด สองร้อย กว่าปี จนในที่สุดเมื่อตำแหน่งโชกุนได้ถูกยกเลิกไปในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ปราสาทแห่งนี้ก็ตกเป็นของราชสำนัก ปัจจุบันปราสาทแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แทนของเดิมที่ถูกระเบิดไปช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และได้ย้ายไปตั้งอยู่ที่พระราชวังหลวงจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะหยิบเรื่องเล่าสุดหลอนของหญิงรับใช้คนหนึ่งในสมัยเอโดะที่ถูกประหารโดยไม่เป็นธรรมมาเล่าให้ฟัง ในช่วงปลายยุคเอโดะ ปีที่บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยศักดินาและอำนาจของโชกุน มีข้ารับใช้หญิงคนหนึ่งชื่อฮานะ เธอเป็นหญิงสาวอ่อนโยน ปากมัสด้า จากหมู่บ้านโคนุฮะ นอกเมือง ถูกเรียกตัวมารับใช้ในปราสาทเอโดะ หน้าที่ของฮานะคือ คนดูแลสวนสน และล้างรถกระบะด้านหลังอาคารหลัก เธอเป็นคนรักต้นไม้ รักป่า รักเขา แล้วเธอไม่รักเราหรอ ไปเรื่อย เธอเป็นผู้หญิงที่รักความสงบ มักจะมานั่งใต้ต้นสนต้นหนึ่งในทุกๆวันเสมอ จนอยู่มาวันหนึ่ง มีเครื่องประดับ สร้อยทอง ตีโปร่ง เสื้อหลุยกางเกงกุชชี่ กระเป๋าแชนแนล และรถกระบะซิ่งของภรรยาโชกุนได้หายไป กลับมีคนใส่ความว่าฮานะได้เป็นคนขโมยไป โดยที่โชกุนก็ได้กลับหลงเชื่อโดยที่ไม่มีหลักฐาน และไม่มีการไต่สวนใดๆทั้งสิ้น โดยทางภรรยาของโชกุนต้องการหาคนผิด จึงมีเพียงคำสั่งประหารฮานะ เพื่อไม่ให้ใครทำตามเป็นแบบอย่าง ฮานะถูกบังคับให้กินยาพิษ เอะอะก็ว่ารัก เอะอะก็คิดถึงพอเถอะ และร่างของเธอได้ถูกนำไปฝังไว้ใต้ต้นสนที่เธอรัก แต่ก่อนตายนั้น เธออธิษฐานไว้ว่า หากข้าไม่มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองในโลกนี้ ข้าก็จะอยู่ จนกว่าจะมีคนได้ยินเสียงท่อของข้า พอเวลาผ่านไป คนในปราสาทเริ่มเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดมากขึ้นทุกวัน วันดีคืนดี ในขณะที่ผู้คนเดินผ่านต้นสนใหญ่ ก็มักจะได้ยินเสียงเรียก ได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงสาว หนักสุดคือ ผู้คนที่เดินผ่านมักจะเจอฮานะ หญิงรับใช้ที่แต่งกายชุดสีขาวกำลังยืนจ้องมาด้วยสายตาที่เครียดแค้น ตามตัวเต็มไปด้วยเลือด และพูดว่า อีไต อีไต เอ้ย ฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด จนกลายเป็นเรื่องเล่าตำนานหญิงชุดขาวในสมัยเอโดะ พอเวลาล่วงเลยไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อทาเคชิโอนิวะ เขาเข้าไปเก็บข้อมูลเพื่อทำวิจัยเรื่อง ผีในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น โดยเขาเลือกปราสาทเอโดะเป็นหัวข้อ และได้ไปเจอกับตำนานหญิงชุดขาวจากเอกสารโบราณของวัดไร่ขิง แปดสิบแปด ใกล้เคียง เขาไม่เชื่อในเรื่องผี แต่ก็อยากพิสูจน์ ทาเคชิตัดสินใจแอบเข้าไปถ่ายรูปสวนสนในปราสาทตอนเวลากลางคืน เขาบันทึกภาพแรกไว้ในกล้องฟิล์ม เป็นรูปต้นสนขนาดใหญ่อยู่กลางสวนที่เงียบสงัด บรรยากาศท้องฟ้าเริ่มเป็นสีดำ และเริ่มมีหมอกลง เขารู้สึกเย็นเยือกแบบแปลกๆ แม้อากาศจะอุ่น ในขณะนั้นเอง มีเสียงฝีเท้าเบาๆ พร้อมกับเสียงท่อตัด ดังขึ้นจากด้านหลังของเขา แต่พอทาเคชิหันกลับไปมอง สิ่งที่ได้เห็นกลับเป็นความว่างเปล่า ทาเคชิจึงหยิบกล้องฟิล์ม แล้วเปิดรูปภาพดู ในรูปนั้นกลับทำให้เขาถึงกับตัวสั่นอย่างกับของขาด ภาพที่เขาถ่ายไว้กลับปรากฏเงาขาวบางอย่างอยู่ใต้ต้นสน และไม่นานนัก ก็ได้มีเงาสีขาวพุ่งใส่หน้าของเขาจนภาพได้ตัดไป วันรุ่งขึ้น ทาเคชิได้หายตัวไป ตำรวจได้พบกล้องและก็บ้องของเขา กับรองเท้าที่ถอดไว้ข้างต้นสน แต่ไม่มีใครเคยเจอเขาอีกเลย เรื่องของหญิงสาวชุดขาวในสวนสนยังคงเป็นปริศนา ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า เธอเป็นใคร หรือแม้แต่ทำไมเธอยังอยู่กะละมังสังกะสีหรืออะไร กล้องวงจรปิดบางตัวยังคงจับภาพเงาที่ไม่สามารถอธิบายได้ในบางคืน และหากคุณได้มีโอกาสไปเยือนปราสาทเอโดะ โปรดอย่าเดินเข้าไปในสวนสนหลังปราสาทหลังเที่ยงคืน เพราะคุณอาจจะไม่ได้กลับออกมาในแบบที่คุณเป็นอีกต่อไป หากคุณชอบเรื่องเล่าสยองแนวญี่ปุ่นแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Beyond-B แล้วพบกันในเรื่องลึกลับบทต่อไป ในที่ที่มีความเงียบ ไม่ได้แปลว่า ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น
Don't forget to subscribe.